สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคน ไปเก็บเห็ดนะคะ คลิปนี้ก็สิลงกับประมาณพุ่นแหละ สิ้นปีพอดี นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่อ่ะ29ประมาณสิ้นปีพุ่นละ จังไหนลงเพราะว่าบางคลิปก็ซ่ากว่าเวลาจริงมือสองมือพุ่นนะ เจ็บหน่วยตานะพี่น้องไอ้รู้สึกว่า มื่อนี้ต้องได้กินยาแอสไพรินอะบรรเทาอาการปวดปวดมากเลยนะ ใส่ผ้าอันนี้แล้วนะแต่มันก็อุ่นดีใส่ดีกว่า ไป ไปใหญ่ warm the car แล้ว จบแต่ว่ามันนี่วะ
Langstart de cœur.
<laughs> มันคือดำเนี่ยพี่น้อง เอาครับ ไปข้างนอก
I was watching something interesting about the my
ไปค่ะ ข้างเฮือนนี่ยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ยสงสัยไปฉลองปีใหม่ New Year แล้วก็ คริสต์มาสนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขร่ำรวย โชคร่ำรวยวาสนา คนที่เขาอยู่บ้านเนาะ เขาก็มีฉลองปีมงปีใหม่ ปาตงปาร์ตี้ ส่วนคนอยู่ต่างประเทศอย่างเรา ไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันเข้าดาวก็เป็นวันธรรมดาเหมือนวันทั่วไป ไม่มีเพื่อนไม่มีฝูง สิ่งสำคัญในการอยู่ต่างประเทศคือ การอดทน นะ
I follow.
มาค่ะ
Not here, yeah. I follow him. Yeah.
พาทุกคนมาหาเห็ดกัน โอ้ย ก็จะเอา นี่มาเข็ม มาหาเห็ด ไอ้ต้องเปลี่ยนแว่นตาแล้วแหละไอ้เบิ่งทรงละ บ่ไหว โอ้ป๊า finish แล้ว
Some, huh?
โอ้ยเขาเจ้าเอาแล้ว โอ้ they are hunting. โอ้ยเนาะ นี่เด้พังหมดแล้วบ่น่าเอาไว้เลย พังหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดก่อนปีใหม่ อีก2 วัน 3 วันปีใหม่ โอ้ย เขาเจ้าก็บ่ได้อยากเฮ็ดพังดอกคอยเบิ่งละ สงสัยได้ไปดำกันละป้าเอ้ยอายนี่ บ่ไปดอกซันตาเมล แม่เขาล่าสัตว์ฟังปุ่นบ่คือได้ยินเสียงปุ้งปังปุ้งปัง ฮะ โอ้ย
I'm sure
ฮะ
you would get some
โอ้
where you used to get them on the other side.
ปาด ป้าเอ้ยมันโคน มันหนาว
Up.
ละ ลาบะ
Yeah.
ไป
Because nobody would go there.
อือฮึไป ไปเช็คค่ะ เราก็ไปดูกัน อือหือ อีดีนะมันบ่มีไผเอาดอกอยู่นี่นะเขาเหยียบจ้ะ เขาเหยียบนะคะ เจ้าล่าสัตว์อีกอย่างหนึ่งมันหนาวแฮงพี่น้องเอ้ยเบิ่งมันหนาวแฮงจนเห็ดมันแข็ง เฮ้ยนี่ โอ้ย ตะกี้หายป่านนี้ก็บ่เอาดอก ไปไปไปพุ่น ไปทำพุ่น โอ้ โอ้ย โอ้ยตาย ไปไปไปโอ้นี่ไงนี่ไงอือฮึ น้ำ โอ้โหน้ำมักจับ บัดนี้บ่นเอาแล้วมื้อนั้นเอาบ่ได้ มันหลายว่าซั่น อ่ะมันมีหลายดิซะ วันนี้ มันหมดแล้ว โอ้ยตาย อึ๊บ ไปคือ มาตรงใหม่แล้วเด้อจ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็ดมันแข็งหลาย เห็ดมันแข็งหลายกะ เอายากอยู่เด้อจ้ะ
You find some?
Yeah. Not pas beaucoup. พัดก็ เฮ้ยมันมีอยู่บ่นี่ ไอ้ว่ามันมีเลยนี่เนาะนี่นี่นี่ เห็นบ่ นี่เด้ โอ้สิปีใหม่แล้วยังได้เก็บเห็ดอยู่ บางครั้งมันก็ เลิศแบบนี้ได้เนาะ เขตที่แบบว่า ฝนตกตลอดนะ พ่อใหญ่ ใส่เกิบ กันหนาวแอกอยู่เราก็ได้ มีคนมาหาอยู่ด้วยจ้ะเบิ่งนี่ น้องเห็นบ่นี่ นี่ เฮ้ยมีคนมาหาอยู่บ่แม่นแค่อายดอกพี่น้อง นี่เห็นปะ โอ้เขาเจ้าก็จกขนาดอยู่ได้นี่ จกโพดพี่ จนหมดจ้ะ มาหาคือเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
With your big scarf.
มันใหญ่หัวอายเซ้ย ย่างไปเรื่อยๆ มันก็ใกล้สิหมดยามมันแห้งแล้วนะเนาะมันสิปีใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยอยากมัดผมได้บัดนี้ นะคะ อันนี้นะพอดีเอาไป ผัดใส่ปอเปี๊ยะพี่น้องเอ้ย นี่ไงนี่เลย นี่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  ว้าว นี่นี่นี่ นี่ โอ้ย หนาวเย็น มันสิมีผู้ชายอยู่ผู้หนึ่งอยู่เฮือนแถวนี้แหละจ้ะ เขาเหมือนแบบ homeless แต่ก็บ่ได้ homeless นะ เขาสิมีหมา สองตัว แล้วก็มี จักรยาน แล้วเราก็สิเลาะตอนแลงๆจ้ะ อายก็เห็นเราเราก็เห็นอายกูมือ Ça va?
Ça va.
Good.
I'm going to call Jacques.
โอเค คอคอ เดี๋ยวบอกว่าฉันจะโทรหาน้องฉันนะ เห็ด แป๊บเดียว ฝั่งโน้น เขาจะหัดขับรถ นี่จ้ะ จะหลบแบบไหนเราก็เจอ พอได้กินได้พอสุดท้ายนี่ โอ้ย อย่าเก็บให้มันงามมันก็บ่งามเลยพี่น้องเอ้ยมันขาดมันหนาว น้องชายพ่อใหญ่เรามา หาลูกพ่อใหญ่อยู่ทางตอนใต้ มาเยี่ยมนะ แล้วก็ อยู่อาทิตย์สองอาทิตย์ก็สิมาหาพ่อใหญ่กับน้องชายเราอยู่นี่จ้ะ หลานเพิ่นจ้ะ แล้วก็สิเลยมา เบรเตนนี่เนาะ โอ้เห็ด เห็ดเห็ดเห็ด เห็ดผึ่งทราย เห็ดผึ่งงัวเห็ดผึ่งทรายเอา เก็บเห็ดผึ่งเลย สิปีใหม่แล้วเด้อนี่เด้อ ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่ทางอายุ ฝนมันได้จ้ะทุกคนไอ้ฝนคู่มือเนาะ ฝนแบบนี้มันก็ มีเห็ดให้เก็บอะนะ เก็บไปก่อน กินบ่ได้จังถิ่มทีหลังจ้ะ ไปออกมาข้างนอกแล้วนะคะ
Dans le sud, il fait
แล้วก็เห็ดอีหยัง อันนี้ก็เห็ดอีหยังเนี่ย เก็บคุแล้วเห็นบ่นี่ ให้มีตรงเก็บคุนำได้ เดินมาฝั่งนี้มันจะมีต้นไม้อย่างนี้ นะเผื่อมี อะไรนะ เห็ดนางฟ้านะ แต่ว่าไอเห็นกกแอปเปิลเมื่อกี้นี่หล่นหมดแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังดีที่ว่ามีกกแอปเปิลเดี๋ยวปีหน้าก็จะพาทุกคนมาเก็บแอปเปิลอยู่ตรงเมื่อกี้นี้เนาะ หนาวมากเลยนะ โอ้ยหนาวหนาวหนาว
Ouais.
เดี๋ยวมาส่องดูตรงนี้กันนะว่ามันมีอะไร มีอะไรไหม ตรงนี้ ฝั่งนี้เขาบ่ได้เฮ็ดไร่นะคะ ทุกคนเห็นบ่ ไม่มีอะไรเลยนะ มีแต่ผักกระโดนนี่
Regarde
ผักกระโดน พี่น้องเบิ่งเห็ด เอาบ่ได้ เอาเบิ่งนะ ล่ะ
Alors, là, presque dans le fossé, il y a des tas de chanterelles. Alors, elle voudrait essayer de récupérer. Mais
โอ้ย เอาบ่ได้พี่น้อง
Oui.
เป็นเห็ดเนาะมันเกิดข้างทางพี่น้อง เขาก็ย่าง ก็อืดตรงเกิดเห็ดกันเลย นี่นะคะ เห็นเห็ดอีกแล้วนี่ไง เห็ด
To go around.
นี่นี่นี่ โอ้ป้านี่พี่น้องป้าที่เขา โอ้เห็ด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  โอ้ เยอะด้วยนะ นี่จ้ะเก็บเอา เอ้ยเนาะ เห็ดออกตามข้างทางช่วงนี้ บอกตามป่า ช่วงปีใหม่ ก่อนปีใหม่จังหน่อยจ้ะมือสองมือนี่แหละ ลงกับพ่อแม่ปีใหม่คุณบอกอาย ในโขกมันหมดแล้วเพราะว่าเข้าเจ้าก็ไปหาเนาะ บ่แม่นแต่อายเด้พี่น้องหาเห็ด ฝรั่งเขาก็หาเด้ ให้เห็ดผึ่งหวานนะเขาแห้งมัก โอ้นี่ไง นี่ ขาเริ่ม ไอมาไวเลยมื้อนี้ เพราะว่าไอฮู้ว่า 4-5 โมงน่ะ เขาเจ้าสิพาสัตว์เลี้ยงของเขามาย่าง ไอก็เลยมาไว โอ้ นี่ไงป๊าเอ้ย บุกุ บุกุ นี่ โอ้โห ทุกคน เชื้อรา นี่ Yes, but they are เชื้อราแล้ว โอ้โห เอาไหมอะ ไม่เอาหรอกป๊า ได้ดอกเดียว เอาเหยียบไหม เหยียบจริงด้วย เห็นไหม ต้องเหยียบด้วยแหละ อือหือ นี่ไง โอ้โห ป๊า เยอะมากเลยอะ นี่ นี่ เต็มแล้วนี่เห็นบ่ แป๊บเดียวนึง ใส่อีกละ โอ้ย หมาคือมาเห่าคักแท้ โอ้ นี่เห็นบ่ โอ้ย หมา หมามีเจ้าของแล้วจ้ะ ข้างในพุ้นแหละ เจ้า ตอนแลงๆ เจ้าของเขาก็สิขี่รถเอาอาหารมาให้จ้ะ มีคนไหม ถ้ามีคนอายก็สิเฮ็ดแอ๊บได้เลย ฮะ แอ๊บจังได แอ๊บแบบว่าเฮ็ดเป็นย่างก่อนนะ แล้วจะมาเก็บไหม เหยียบอีกเยอะแยะ ไผสิเห็น อยู่แบบนี้หน่อยพี่น้องเนาะ เดี๋ยววนก่อนเด้อพ่อใหญ่เด้อ โอ้ย อันนี้หนาม อันนั้นเอาบ่ได้ แทงหน้าจนจะบ่บุดอก
Is open, huh?
ฮะ
Your bag is open.
Yeah. I know. Yeah.
ไป ไปไป บรรยากาศบ่สดชื่นบ่มีฟ้าบ่มีหยังกะย่า ขอแค่มีเห็ดให้เก็บ เนาะพี่น้องเห็นบ่นี่ โจโรเจเลอยู่ปะ ถ้าเข้าไปข้างในนี่มีอีกเลยพี่น้อง แต่ก็วันนี้ยังไม่อยากเข้า อยากวนแค่นี้ก่อน เห็นบ่นี่ป๊าด เน่าตายหมด อายก็จนบ่อยากเขาเห็ดดำมันหลายโพดเบิ่ง เบิ่งนะ ป๊าดติโถ น้องเบิ่งนี่ ข้างถนนเลยเด้อจ้ะ เคยบอกเขาเจ้าก็มาหาเห็ดพูดเขาข้างในบ่ เบิ่งนี่ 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 เยอะแยะจ้ะ เห็ดบ้านอาย น้ำหลายโพดบ่อยากจก ตอนนี้เราก็โดดมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ มาหอดดำกันแล้วพี่น้อง จากพูนห่าง 30 กิโลนะ
In my pocket, huh?
ไป
It's in my pocket. I no.
พากันขี่รถเล่นป่านี่ยังพ่อใหญ่เราจะให้ขับรถ อ่ะขับค่ะขับ ฝั่งนี้น่ะ เพราะเมื่อนี้นะบ่ได้ลงไปทะเลนะ มาเดินอยู่สวนสาตรงที่เคยเก็บ เห็ดนางรมอะนะ เผื่อมีเห็ดอีกเนาะ เพราะว่าตรงนี้อะมันเป็นแบบบรรยากาศที่แบบว่า มันบ่หนาวเด้ทุกคนว่าผิดไหมมันบ่แห้งแล้วนะ มันเป็นชุ่มฉ่ำตลอด ก็เลยคิดว่าอาจจะมีเห็ดนี่ไงเห็นไหม โอ้เห็ดตายเบื่อ เห็นไหม ความชุ่มฉ่ำนะคะ ไปพาทุกคนเดินไปฝั่งโน้น นี่เห็ดอะไรอ่ะ บิววิดเหรอ จริงด้วย เห็ดบิววิดแต่ว่ามันออกนานแล้ว เห็นบ่นี่ เห็ดอะไรเนี่ย โอ้ยแม่นคิดว่าเห็ดแต่ดำอย่างน้อยอ่ะแถวนี้อ่ะมันยังแบบว่าให้ไอได้สัมผัสเห็ดเนาะ คนที่ชอบหาเห็ดจะเข้าใจนะคะ ได้จับนิดๆหน่อยๆก็ยังดี
There are mushroom everywhere here. Everywhere.
เนี่ย เบิ่งนี่พี่น้องเห็ดมีแต่เห็ดเบิ่งนี่ เต็มอยู่ถึงมันพี่น้อง ใส่แบบนี้ก็มันก็ไม่ค่อยหนาวนะ ฝรั่งโอเค
ฝรั่ง is okay.
คนไทยก็โอเค
ฝรั่ง walk, walk, walk. Is that a carrot?
วิมันบ่แม่นแค่อายได้ที่มาหาเห็ดนะพี่น้องเบิ่งเอานี่ มันเป็นเห็ดแครอทแครอทแครอทดอกเดียวเปล่าผักติ้วนะคะหญ้าเอ็นยืด เมื่อกี้ได้เห็นเห็ดถั่วพีนัทเนาะปะเนาะแต่ว่าแก่แล้วจ้ะสงสัยได้เดินซื่อๆวันนี้ เดินออกกำลังกาย exercise only แน่เลย seulement seulement เบิ่งละบ่มีเห็ดจ้ะ เดินออกกำลังกาย เดินมาเนาะ เห็นขาวๆก็คือแต่ว่าเป็นเห็ดนางรมเห็ดอย่างแบบนี้นะ พี่น้องบอกไอ้ดู เห็ดนางรมนี่มันอยู่กับกกอีหยัง เขาคือหาง่ายแท้ถ้าว่าหาตามขอนไม้ผุค่ะ หายากขนาดเมื่อนั้นเนาะเทียได้เห็ดอ่านมาน่ะสถาว่าแซ่บบ่บ่มีความแซ่บเลยเด้อจ้ะอ๋ออาจสิเฒ่าบ่หอมบ่อิหยังบ่มีหยังประทับใจหั้นนะแต่ก็เก็บเพราะมันเป็นเห็ดใหม่เนาะแค่อยากเก็บบอกทุกคนว่า มันเป็นเห็ดที่กินได้นะประมาณนี้นะนี่ผักอันนี้นะมันคล้ายๆกับพวกผักส้มผักเสี้ยน ออกหลายเลยบางตาเมีย แต่ว่าวันนี้ไม่เก็บนะคะ คนเยอะเยอะหนาวแห้งละ เมื่อพอดีละ อีกประมาณ 1 กิโลก็สิฮอดรถจ้ะเลือกกระเซล
<laughs>
ลงมาทะเล คนหลายขนาดเลยมาเนี่ย เป็นวันหยุดยาวป้าดติเตอ
The light is interesting, huh?
คนหลาย เลย
Many people walking. Huh?
อ่าฮะเดี๋ยวพากันเมื่อก่อนเถอะเด้อพี่น้องเด้อโอ้มีแต่คนเต็มอยู่มาเนี่ยคนเยอะ มาก
See, the light is interesting.
เออ
Show the sea.
<laughs> Show you.
Allons à la
Allons à la
maison.
Allons à la maison maintenant.
Voilà.
ไปกลับบ้านกัน Allons à la maison maintenant.
Maintenant.
ไปค่ะ กลับบ้านดีกว่า ไม่ได้อะไรวันนี้มา
Let's go to the.
Exercise seulement aujourd'hui.
Ouais, c'est bon.
ไปค่ะ กลับบ้าน
Ah, exercise seulement, mais toi tu as amené beaucoup de champignons.
Champignons aussi.
Champignons.
Oui.
Not only exercise, champignons aussi. Champignons aussi.
Champignons aussi.
Des champignons. Tu as trouvé des champignons aussi.